สวัสดีครับก็ BJP นะครับวันนี้มานำเสนอ รถแม่บ้านมาออปชั่นเต็มอีกแล้วนะครับมาเริ่มกันก่อนเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับหนึ่งเลยมีเกียร์สาม speed มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์ช่วยอะไรอันนี้ก็จะให้ความรู้ไปด้วยเลยเกียร์มีทั้งหมดสามเกียร์เกียร์หนึ่งเห็นไหมครับปั่นเบาๆเบาหวิวเลยเบาหวิวเลยวิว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 อย่างนี้เลยใครบอกรถจักรยานไฟฟ้าหนักไม่จริงปั่นเบาหวิวแบบนี้เลยนะครับส่วนเกียร์สองขึ้นมา สังเกตไหมครับว่าเสียงที่จะเริ่มเปลี่ยนดังขึ้นก็คือเริ่มที่จะมีแรงเสียดทานมากขึ้นเกียร์สองนะส่วนเกียร์สาม ก็จะหนักมากขึ้นรถรุ่นนี้มีทั้งหมดสามเกียร์ เรื่องเกียร์จบไปแล้วนะมาดูเรื่องระบบไฟฟ้ากันบ้าง เปิดสวิตช์กุญแจเกียร์มีส่วนสัมพันธ์กับ ระบบไฟฟ้าผมใส่เป็นเกียร์สามเลยนะก็คือจะเป็นเกียร์ที่แรงที่สุดปั่นย่อๆเนี่ยครับผมปั่นเท่านี้ช่วงขาชักผมเท่านี้แต่ล้อวิ่งประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของการปั่นระบบไฟฟ้า อพอเราหยุดระบบไฟฟ้าเพียงเราหยุดเท้า ระบบไฟฟ้าก็ถูกหยุดไปด้วยนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์มันจับจากช่วงขาของเราหรือถ้าเราปั่นระบบไฟฟ้าอยู่ปุ๊บเรากำเบรกหน้านะผมไม่กำเบรกหลังถ้ากำเบรกหลังก็คือล้อหลังจะหยุด เห็นไหมครับว่าระบบไฟฟ้าก็หยุดไปด้วย แต่แรงเรายังปั่นได้อยู่นี่ต่อมาครับ บิดคันเร่งบ้างลูกค้าถามกันมาเยอะว่าเฮ้ยก๊อฟขาต้องวางอย่างนี้เหรอไม่ใช่นะขาก็ไว้อย่างนี้บิดคันเร่งเลย บิดคันเร่งกันแบบนี้เลยเท้าก็วางแบบนี้สรีระในการนั่งก็นั่งแบบนี้บิดไปเลยจ้ะไม่เหนื่อยสบายสบาย ระบบเบรกไฟฟ้าก็ตัด safety ไฟหน้ามืดแล้วกลางคืนมีเปิดด้วย กลางวันก็ปิดไปไม่เปลืองแบตนะครับมาไล่กันต่อเลยสำหรับรถคันนี้รถคันนี้นะครับก็เห็นกันอยู่แล้วว่าแบรนด์ Panasonic มาพร้อมล้อหน้า และล้อหลังไซส์ยี่สิบหกนิ้วได้นะครับสิ่งที่ได้สำหรับคันนี้เลยคือล้อและซี่ลวดหน้าหลังเป็นสแตนเลส ตัวถัง Panasonic เดิมญี่ปุ่นได้ตัวถังเป็น chromoly นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะหมุนรอบรถให้ดูแล้วกัน อ่านนะครับเบาะนั่งก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำตามสรีระของคนขับขี่ได้เลย ขี่ได้ตั้งแต่สูงสักประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบเนี่ยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็ยังขี่ได้นะครับรถรุ่นนี้ Panasonic สติกเกอร์เดิมญี่ปุ่นอยู่ครบไม่มีลอกไม่มีแกะดูจากบังโคลนหน้าครับ ดูจากบังโคลนหลังครับ ทับทิมสะท้อนแสงก็เป็นของแบรนด์ Panasonic นะครับ หลังก็เป็นตันเลด แถมมีกระจกแถมนะอันนี้คือแถมมีกระจกคู่หน้าให้อีกหนึ่งคู่มาฟังราคากันเลยสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับยี่สิบสี่โวลต์ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทจัดส่งฟรี แต่คันนี้ไม่ใช่แต่คันนี้นะระบบนี้ที่ผมรีวิวคือสามสิบหกโวลต์ ลูกค้าจะได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถ้วนจัดส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางใส่ล้อหน้าเองนะจ่ายเพิ่มห้าร้อยบาทสินค้าลงกล่องนะครับคันนี้สามสิบหกโวลต์หรืออยากได้ยี่สิบสี่โวลต์ก็ว่ากันไปราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทหน้าตาเหมือนกันครับแตกต่างที่ระบบไฟฟ้าเท่านั้นเอง หยุดเท้าแล้วก็บิดอย่างนี้ เอาละครับวันนี้ผมรีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้อ่าลืมบอกไป แบตเตอรี่มีประกันให้สิบเดือนนะจ๊ะเป็นแบตเตอรี่ใหม่ ไปละสวัสดีครับ